ปกติสสวก็จะมีสิทธิประโยชน์นะครับสำหรับ SME ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องทางการตลาดต่างๆ วันนี้เป็นความร่วมมือในการ ทำเรื่องสิทธิประโยชน์สำหรับตลาดช่องทางสู่ประเทศจีนนะครับ โอเพนเอเชีย เป็นบริษัทที่ทำหน้าที่ในการแนะนำแล้วก็พาผู้ประกอบการสู่ตลาดในช่องทางเฉพาะก็คือในประเทศจีนวันนี้ก็มีสิทธิประโยชน์นะครับก็เพียงแต่ว่าท่านเป็น SME นะครับถ้ามีรายได้ต่อปีภาคการผลิตไม่เกิน500ล้านบาทภาคการค้าบริการไม่เกิน300ล้านบาทนะครับขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผ่านระบบ SME One ID นะครับแล้วก็เข้ารับสิทธิประโยชน์ในนี้ Open Asia ก็จะมีแพ็กเกจต่างๆ ปกติเนี่ยSME อาจจะสามารถเข้าถึงบริการพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับแต่การเป็นสมาชิกแล้วก็ขึ้นทะเบียนตามระบบก็จะได้รับส่วนลดและสิทธิพิเศษครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของสิทธิประโยชน์ด้านตลาดและช่องทาง ถ้าท่าน SME ยังสนใจนะครับเรายังมีสิทธิประโยชน์ด้านอื่นอีกนะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SME Connect ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับในนั้นก็จะมีสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับอีกมากมายครับก็เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับก็เชิญ SME ทุกท่านถ้าพูดถึง SME ครับน่าจะมีสัก 2-3 เรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกก็เรื่องคือความสามารถในการเข้าถึงตลาดนะครับก็มีทั้งตลาดในประเทศต่างประเทศนะครับเรื่องที่ 2 ก็เป็นเรื่องของความสามารถในการสร้างผลิตภาพประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าประสิทธิภาพผลิตภาพดีก็กำไรต่อหน่วยก็ดีขึ้นเรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนเพราะฉะนั้นสสวเองก็จะเชื่อม 3 เรื่องให้กับ SME นะครับเรื่องตลาดเรื่องผลิตภาพแล้วก็เรื่องแหล่งทุน วันนี้ในเรื่องของตลาดก็มีมาตรการที่เกี่ยวข้องกับสสวนะครับหลากหลายนะครับถ้าเป็นในเชิงนโยบายก็มีจัดซื้อจ้างภาครัฐวันนี้เราทำเรื่องสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการเข้าสู่ตลาดในประเทศจีนนะครับแล้วก็ในนั้นเองก็ยังมีตัวมาตรการที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายเพิ่มประสิทธิภาพ SME นะครับก็อาจจะไปลองหาดูในข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของ BDS หรือ SME ปังต่างได้คืนรวมถึงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับก็แนะนำเหมือนเดิมครับก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SME Connect นะครับทั้งระบบ Android และ iOS ในนั้นก็จะมีข้อมูลที่สสวทำการส่งเสริม และก็สนับสนุน SME เข้าสู่ตลาดและก็โอกาสต่อไปด้วยครับ